ฟังด่วนข่าวนี้เปลี่ยนดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 เป็นเงินสดแต่ลดจำนวนลง กระตุ้นเศรษฐกิจ จุลพันธ์ชี้มีทางออกที่ดีแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 20 สิงหาคม 2567 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร แน่นอนสำหรับการติดตามกระแสเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ และมีข่าวออกมาว่าจะเปลี่ยนจากเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเป็นเงินสดนะคะ แต่ให้ลดจำนวนลง ข่าวในส่วนตรงนี้จะมีความเท็จจริงอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะคะ พร้อมทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ก็ออกมาชี้แจงนะคะ ว่าสำหรับเรื่องนโยบายแจกเงินคนละ 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมีทางออกที่ดีแล้ว ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับฟัง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะล่าสุดนะคะ ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ก็ได้กล่าวถึงนะคะ นโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ที่มีกระแสข่าวออกมาตอนนี้ว่าจะยกเลิกนะคะ ซึ่งก็ตอบว่าตอนนี้มีทางไปและมีทางออกที่ดี แต่ขอยังไม่เปิดเผยถึงรายละเอียดขอให้ขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะแถลงครั้งเดียว และเมื่อนักข่าวถามย้ำว่าจะมีทางออกที่ดีใช่ไหม คุณจุลพันธ์ก็กล่าวว่าใช่ แต่รอให้ชัดเจนสักนิดนึง ขอย้ำว่ามีทางออกที่ดี และเมื่อถามว่าแสดงว่าจะเดินหน้าต่อใช่หรือไม่นะคะ คุณจุลพันธ์ก็หัวเราะพร้อมกับกล่าวว่ามีทางออกที่ดีครับนะคะ และก็สอดคล้องกับทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ได้โพสต์บน Facebook นะคะว่าจุลพันธ์บอกมีทางออกที่ดีดิจิทัลวอลเล็ตขอให้ฟอร์มรัฐบาลแถลงนโยบายก่อนสรุปอย่าเพิ่งใจร้อนรอต่อไป และสำหรับข่าวสารที่พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันมานะคะ ว่าจะเปลี่ยนจากเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ เป็นเงินสดนะคะ ทางคุณอนุวัฒน์ก็ชี้แจงสำหรับข่าวสารนี้นะคะ ว่าใจเย็นๆทุกคนข่าวเปลี่ยนจากการแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินสดลดจำนวนเงินลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นข้อเสนอจากทางเอกชนและหลายฝ่ายแต่ต้องรอให้ทางรัฐบาลตัดสินใจก่อนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะก็สรุปได้ว่าณตอนนี้นะคะก็ต้องให้เวลากับทางรัฐบาลนะคะ เพื่อ คิด วิธีนะคะที่จะเดินหน้าต่อหรือไม่สำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือจะเปลี่ยนตามที่ทางเอกชนเสนอเป็นเงินสดนะคะ แต่ลดจำนวนจาก 10,000 บาทลงมานะคะ ก็ต้องคอยติดตามรับฟังกันต่อไปวันนี้ทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวนะคะ ใครที่มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการที่จะลงทะเบียนไว้รอก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ เพราะก็ยังเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 อยู่นะคะ ซึ่งสำหรับกลุ่มแรกนั้นก็เป็นกลุ่มที่จะลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 จนถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 นะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ หรือกลุ่มเปราะบางที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ 2 ที่รอลงทะเบียนนะคะ แต่ยังไม่ถึงกำหนดให้ลงทะเบียนนะคะ กลุ่มที่ 2 นะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 16 กันยายน 2567 กลุ่มนี้นะคะ ยังมีเวลาตัดสินใจนะคะ ที่รอฟังทางรัฐบาลไปด้วยนะคะ ว่าสรุปแล้วนโยบายนี้จะเป็นอย่างไรจะเดินหน้าต่อหรือไม่นะคะ ค่อยลงทะเบียนทีเดียว ส่วนใครที่อยู่กลุ่มแรกนะคะ ก็มีสิทธิ์เลือกนะคะว่าจะลงทะเบียนหรือไม่นะคะ หรือจะรอให้ชัดเจนก่อนนะคะ ส่วนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ซึ่งก็เกินครึ่งแล้วนะคะ เกินครึ่งก็คือมีเป้าหมาย 50 ล้านคนนะคะ ข้อมูลล่าสุดก็ 27 ล้านกว่าคนแล้วนะคะ ที่เข้าไปลงทะเบียนรอรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะข่าวสารออกมามากมายนะคะว่าข้อมูลอาจจะรั่วไหลให้กับมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าบนแอปทางรัฐนั้นปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าข้อมูลจะรั่วไหลนะคะ ซึ่งไม่ใช่เปิดมาเพื่อใช้เฉพาะนโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นนะคะ ซึ่ง บนแอปทางรัฐนี้นะคะ ก็มีบริการหลายๆอย่าง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะคะ ปลอดภัยทางรัฐบาลยืนยันใครที่คิดจะลบแอปพลิเคชันออกหรือว่าลบนะคะ การสมัครสมาชิกของท่านก็ลองทบทวนกันได้นะคะ ว่าจะลบหรือไม่นั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ทางช่องก็มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับฟังข่าวสารนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ติดตามข่าวสารช่องนี้อยู่ก็ขอขอบคุณกันมากนะคะ ที่เข้ามารับฟังข่าวสารในทุกๆวันเลยนะคะ ทางช่องจะมาอัปเดตข่าวสารในลำดับต่อไปนะคะสำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าใครที่รอฟังข่าวสารจากทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ เพราะทุกท่านก็เชื่อมั่นในคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ว่าสามารถเชื่อถือได้นะคะ สามารถติดตามเพจคุณอนุวัฒน์จัดให้ได้ที่เพจ Facebook นะคะ หรือถ้าใครติดตามช่องนี้นะคะ ทางช่องก็จะนำข่าวสารมาบอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนั่นเอง วันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณทุกท่าน